คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องต้มยำลำซิ่ง
ชอบแย่งผัวชาวบ้าน
แม่ กองนี้เขาทันสมัยจริงไรจริงขนาดอ่านบทยังอ่านใน iPad เลย คนพระช่วย นึกว่าอ่านบท ที่แท้กันเล่นเกม
อันนี้เป็นกัปตัน เพราะว่าเดี๋ยวพอเล่นเลเวลสูงๆไปมันจะมีแบบเครื่องบินมาลง อันนี้เป็นคนเสิร์ฟอาหาร ก็มีเป็นนางฟ้าดีดพิณด้วย เวลาช้อปปิ้งใช่ไหมก็มาที่นี่อย่างเช่นเพชรรูมมันก็จะมีห้องต่างๆ ราคา เยอะมาก
แอะ แค่นี้นะคะชมพู่ คุณผู้ชมค่ะถึงแม้นักแสดงรุ่นใหม่อย่างชมพู่ จะดู แอะ จริงจังกับการเล่นเกมไปสนิท แต่รุ่นใหญ่อย่างพี่จิ๊กนวรัตน์กลับแตกต่างออกไป
ใจ รุ่งระวี ซี แอล เอ
เป็นธรรมดานะคะคนแก่ค่ะจะตื่นเช้าแล้วก็ตอนบ่ายๆเนี่ยยังง่วง
เอ๊ะเอ๊ะ แตกต่างจริงๆกงเกมไม่เล่น หลับอย่างเดียว แอะพี่จิ๊กคะ แค่นี้นะคะพี่จิ๊ก คุณผู้ชมค่ะ แม้พี่จิ๊ก จะต้องใช้เวลางีบบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นไปเพื่อให้สมองแล่นฉิวฉิวยามถ่ายทำจะได้ผ่านชาหลุย
ไงคะพี่จวง
อ่ะ ก็คุณอิทธิไงล่ะก็เขา
นายทูนอิน
นายนายทูนอินเนี่ยนายทูนอินเนี่ยเขา
ขึ้นขึ้นมาบอกว่าอ่านข่าวอ่านข่าวเสร็จโอ้นักร้องในค่ายเรานี่ชักมีข่าวเช้า
กัน
คุณอิทธิ
เออใช่
นี่
อ่าหันไป
แหม ไม่อยากจะดูอยู่
แล้วจะแก้ให้คันหายคันได้ไง
โอ้ยตายตาย จำบทไม่ได้ซะจนต้องเขียนไว้ที่โต๊ะมั่ง ที่มือมั่งเนี่ยนะ เอ๊ะพี่จิ๊กคะกลับไปนอนต่ออีกสักนิดไหมคะพี่ สงสัยเมื่อตะเกียนอนน้อยไป คุณผู้ชมคะหลังจากที่พี่จิ๊กนั้น เอ๊ะ พักผ่อนอย่างเต็มที่แหละ ก็ถึงเวลาที่พี่จิ๊กต้องเตรียมตัวสำหรับฉากต่อไป ซึ่งจะเป็นฉากที่ต้องร้องเพลง งานนี้จึงต้องมีการซักซ้อมเพื่อความมั่นใจ
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก เธออย่าทำให้ฉันหลง
แจงส่งนะ
ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ แพ้หัวใจอย่างเธอ และฉันก็ยังมีเธอเดินเข้ามาเมื่อแต่ความนวลแล
เหรอ เออเหรอ
จึงปิดตายไว้ลักลา
ฮะ
บางสิ่งที่ได้เจอ คือฝันและเมอคือเรื่องจริง
ผิดหมดเลย
เมื่อใดที่เพ้อ
เอ๊ะเอ๊ะ
เมื่อแต่ความนวลแล
ทั้งร้องผิด
บางสิ่งที่ได้เจอ
ทั้งร้องเพี้ยน อืมพี่จิ๊กคะ ลิปซิงเอาดีไหมคะพี่อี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 
ลิปซิงบอกอย่างโน้น ลิปซิงบอกอย่างนั้น